ใช่ครับ อยู่ดีเขาก็ชวนเล่น PUBG roleplay ผมก็งงเหมือนกัน
User joined your channel.
พี่แบงค์
เปย์มันไม่ดีสิเปย์มันดีสิน้อง
ไอ้เหี้ยไก่มึงนี่เอาใหญ่นะเนี่ย
เฮ้ย ไอ้ดำนี่เขาเล่น PUBG roleplay กันอยู่กูเล่น PUBG roleplay แล้วเนี่ยมึงรู้ยัง
เออมึงเรียกเขาว่าอะไรอ่ะคุณอ่ะคุณ
เฮ้ยดำ
อะไรเพื่อน
ยังไงเพื่อนตีเราเล่นไหม
เฮ้ย เดี๋ยวไปดูเซนี่แล้วดิ
พักเหรอ
ไม่แล้วอาคุณคือยังไงเนี่ยอาคุณ
เนี่ยคุณก็เชื่อกูเล่น PUBG roleplay ไงพี่
ไอ้เหี้ยมึงกูไปทำสคริปต์ PUBG เนี่ยเมื่อไหร่วะ คุณซื้อมาเหรอ
ไม่ใช่มาร้านเกมกัน
อ๋อมาแล้ว
ใช่นี่เหมือนมาร้านเกมเหมือนมาเดทกันที่ร้านเกมอ่ะง่ายๆเพื่อน
เสียตังค์ไหมเสียตังค์ไหม ไปเกมเสียตังค์ไหม
ไม่แน่ใจว่ะนี่เสียตังค์มาไม่รู้แต่ถ้าเสียใจอาจจะต้องรอดูอ่ะ
เฮ้ย ไม่หรอกไอ้คุณไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นหรอก
ไม่รู้ว่าเผื่อเขาคุยกันอยู่เผื่อเขาอาจจะไม่ลงเอยกันละใครจะรู้อ่ะวะล่ะ
คือเสียใจอะไม่เป็นไรแต่เสียเธอไปอะคุณคิดมากแน่นอนนะ
ฝั่ง
เฮ้ยเฮ้ยหลังคา
เฮ้ย
โอ้โหพี่เฉินเหลือสองคนแล้วป่ะพี่
หนึ่งแถมหนึ่ง
ไอ้หนึ่งแถมหนึ่ง
หนึ่งแถมหนึ่ง
หนึ่งแถมหนึ่งว่ะ
แม่ตัวติดกันเชียร์
บอกแล้วว่าคุณว่าถ้าคุณไม่อยู่
ยางแตกพี่เฉินพี่เฉินยางแตก
ไม่ขอให้เป็นของขวัญได้ไหมขอให้เป็นของเธออะ
ไอ้
เสียการตวิธีอาคุณ
แน่นอนจริงเลยชัดไก่
มึงจะอมยิ้มทำไมวะจะอมยิ้มทำไมวะ
เหมือนมึงรู้เลยมึงอยู่บ้านเดียวกูไม่ได้ไอ้สัส
มึงจะอมยิ้มทำไม
ได้เพื่อนก็เล่นตามโลไหม
อ๋อ ของจริงว่ะ
นี่เหมือนอาชีพจริงๆเล่น PUBG เป็น
แซวนิดแซวหน่อยนะมันเป็นอมยิ้ม
ไม่แต่กูไม่รู้จักมึงนี่
streamer ใช่ไหม streamer
เป็นเพื่อน
ไม่คุณยูสุพร้อมย้ายไหมครับอย่างนี้พร้อมย้ายไหม
เสียเค
พร้อมย้ายไหมผมถามก่อนพร้อมย้ายไหม ติดไหมถ้าเกิดมันเป็น AA อย่างเงี้ยติดไหมติด ว่าติดใครใน AA
โอ้โหแม่เอ้ย
มีป่ะแบบว่าติดสรุปว่าติดแต่ว่าติดสัญญาหรือติดใครใน AA ฮะมีไหม
ค่ะ
มึงเล่นอาคุณดีกว่ามึงเล่นเขาเลยที่อ่ะ
หยอกเล่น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 พี่
กูว่าอีกหน่อยเขายิ้มเรื่องของพ่อได้
โว้ยวันนี้บอกชอบในประเทศเขินกันใหญ่
ได้ ได้แล้วพี่
ระวังกาวค้างนะมึง
ใจพี่ ตามโลแหละ
คนดูบอกว่าเดี๋ยวไปเปิดกล้องเลยอ่ะ
ไม่เล่น GTA ก็นั่นไงสมบทบาทหน่อย
คำเหรอ
ได้
คำเหรอ
ยิ้มทำไม
ยิ้มเหรอ
คำอีกแล้วเหรอ คำอีกแล้วเหรอ
พวกเหี้ยพวกนี้มึงเจอกูแน่
พี่เฉิน
เออว่าไงน้อง
อันนี้ก็ถือว่าเป็นทูแมนนะถ้าแชมป์ก็ผมได้แบบรีเลียนี้
เอาคือนับแบบนี้เลยฮะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวกูนั่งดูเลย
อันนี้ได้เหรอได้เหรอพี่ได้เหรอ
เฮ้ย
เออถ้ามึงแชมป์เนี่ยกูได้เลย
ไอ้บอส
เอาดิพี่เฮ้ยพี่แบงค์
ไอ้ต้นรถแบบเนี้ย
ไม่ผมไม่เล่นมันแล้วพี่เฉิน พี่แบงค์
ไม่เอาไปอะ
พี่แบงค์ตั้งใจเล่นหน่อยพี่
ได้ครับผมได้
เหี้ยไปก็เหี้ยแล้ว
แบงค์ตั้งใจเล่นหน่อยพี่
เออ
ฮัลโหลพี่ตั้งใจเล่นหน่อย
เออ
ผมแป๊บนึงกูปิดเว็บแป๊บไอสัตว์กูปิดเว็บก่อนกูตั้งใจเล่นแป๊บกูแหลกพี่อันนึง
เปิดเว็บเย็ดแม่เด็กเหี้ยแล้วเมื่อกี้ที่มึงนั่งตั้งใจเล่นเมื่อกี้ไม่ตั้งใจเล่นเลยเหรอที่เล่นกับกูเมื่อกี้
เออดี อันนึงพี่กูปิดเว็บก่อนแป๊บนึงโอเคหายแหลกแล้วหายแหลกแล้ว พี่เฉิน
มาเลยน้อง
แชมป์นี้
เฮ้ยเรียกพี่แบงค์เลย
เพื่อแวนแชมป์นี้เพื่อแวนพี่ไปเล่นข้างในไปเล่นข้างในก่อนไปเล่นข้างในก่อนพี่ชาย
ไหนไหนไหน
ไปเล่นข้างในไปเล่นข้างในก่อนไปเล่นข้างในก่อน
ไม่เสี่ยงเลยเหรอ
โหแต่กูสูคิวพี่กูสูคิวไอ้เหี้ยกูสูคิวกูไม่ได้ไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยไปตายดีกว่า
อ๋อต้องฆ่าอ๋อต้องฆ่าด้วย จริงเหรอ
เออตายเหอะตายเหอะไปตาย
มึงไม่ได้ว่ามึงต้องยิงสิบจากนี้เลยเหรอ
เอาไอ้เหี้ยคนมันปิดกล้องไหมอ่ะกูสาเข้ามาดู
ได้เพื่อนเล่น GTA ก็กูปิดอยู่แล้วไง
โหพี่กูสูคิวอ่ะ
ทำไมอ่ะ เปิดกล้องเลยดิ
ไม่ไปทำไม่เอาเขิน
พี่ก๊อฟแชมป์อย่างเดียวได้เปล่า
เอาแค่ได้แชมป์มาดิ
เออแชมป์อย่างเดียวได้เปล่าพี่ก๊อฟ ตอนนี้แชมป์
แชมป์เดียวแชมป์อ่ะตอนนี้แชมป์อ่ะ
เฮ้ยพี่แบงค์
เออเออเออ
รับบทก่อนรับบทก่อนพี่รับบทก่อนโอ้โหเฮียตอนนี้รับเออต้องรับบทก่อนเดี๋ยวบทมาตบ
ไอ้เหี้ยได้เจ็บ
เฮ้ยบทมาแล้ว
ถ้าเมื่อกี้ไอสัตว์เล่นกับกูไม่ตั้งใจเล่นนะเฮียแบน
อ๋อ
โอ้พี่เฉินพี่เฉิน พี่เฉินพี่แบงค์เร็วพี่แบงค์เร็วพี่เออดึงได้ดึงได้ดึงได้
ดึงได้เลยป่ะดึงได้เลยป่ะ
ไม่ใช่หรอกพี่
ไปว่าใครวะ
มานี่เลยมานี่เลยมาสองเลยมาสองเลย
หนึ่งเหรอ
เฮ้ยกูดูช่องยูสุอยู่เขาเปิดกล้องแล้ว แต่เขาเปิดกล้องแล้วเขาทำหน้านิ่งว่ะ สงสัยจะเก็บรอยยิ้มไว้มองหน้าเธอหรือเปล่าวะนะ
แก้มเขาจะแตก
ตอบไม่ได้เอา
เรื่องนี้เชี่ยจริงนะเย็ดเค
หลบ
น้องหนึ่งพี่ ใจเย็นใจเย็น
เอ้าเฮียแซวนิดแซวหน่อยด่ากูอีกแล้ว
ยังใจเย็นนะพี่
กูบอกว่าแต่มึงด่ากูหมายความว่าไงที่
พี่เล่นกับแบงค์หน่อยพี่แบงค์
ไม่ใช่ออก
ข้างบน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  ตายตามหมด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 
เออ ไอ้แบบพี่แค่ยิงแค่ว่าหาตำแหน่งให้มึงแล้วมึงฆ่าแม่งหมดเลย แค่นี้ก็ เหี้ยแค่สูงกูละ
เพื่อแก๊งอ่ะพี่ถ้าแก๊งขาดสมาชิกไปคนหนึ่งพี่เล่นอยู่ไงวะเอาตรง
เออ
ไม่
โอ้โหวงก็บีบช้าเหลือเกินไอ้เหี้ย สวย
กูเชื่อยังไม่ลงอีก
เข้าบนก่อนเข้าบนก่อน
อีก6 ชั่วโมงแล้ว
พี่แบงค์เดี๋ยวผมระวังม้าสองให้พี่มันต้องมา พี่
เออ
แบงค์รอยิงแค่ข้างบนนะโอเคป่ะ
ได้
รอยิงแค่ม้าสองเดี๋ยวผมดูมาเชื่อไหม การคนมาตบให้
แบงค์มาลงได้ทางเดียวเพื่อน
User left your channel.
หามุมดีๆเลยไม่ต้องเล็งทางซ้ายเล็งทางขวาเพราะ ขวาซ้ายมึงยิงไปมันก็ไม่ได้น็อกไป
เดี๋ยวตรงนี้ใช่ไหม
ในข้างหน้ามึงเนี่ยเดี๋ยวมันต้องลง
โยนสโมกลงมาแล้วอะอยู่ข้างบนนู่นเลย
ตอนนี้มันโดนทุกทางลุมพี่
เปลี่ยนกระสุนก็ได้เปลี่ยนกระสุนก็ได้ให้มัน2 นัดจะได้น็อก
เออ มันโดนทุกทางยิงอยู่แล้วข้างบนอ่ะรอเลย
มึงกดตอนนี้ดิกดตอนนี้ไปก็ไม่ได้คิวเพื่อน
อะไรนะ
ตอนนี้ไปก็ไม่ได้คิว รอมันทีเดียวเพราะเดี๋ยวซ้ายมือช่วยมึงยิง
อย่า
ลงแล้วแบงค์ยิงเอาซัด โอ้โหปรับ200ดิ มึงต้องปรับ200 เวลายิง
ไปเอาไปถนัดไอ้เหี้ย แค่ไม่ชิน
โอ้โหคุณ ครับ
ขวาน็อกขวาน็อก
แต่ระหว่างที่พวกที่นี่เราข้ามไปยิงที่นั้น work วะหรือว่าไม่ work
ได้เพื่อนต้องลอง ต้องฆ่าขวาไกลแบนก่อน
ต้องฆ่าขวากัน
เออ
ขวาน็อกหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งอยู่ขวาผมพี่
อยู่เนินหน้าไอ้แวนเลย แต่ไม่ต้องปล่อยแวนเลยแวนน่าเอาได้
เออเราไปเล่นนะ
มาแวนมึงไปฆ่าซ้ายไป ลักไก่ฆ่าซ้ายเดี๋ยวห้องน้ำอ่ะ
เฮ้ย
มึงเห็นห้องน้ำหน้ามึงใช่ไหม
พี่แบงค์ฆ่าซ้ายก่อนพี่แบงค์ฆ่าซ้าย
มึงฆ่าไอ้เนี่ยขวาน็อกไปหนึ่ง
ขวาน็อกขวาน็อกฆ่าซ้ายฆ่าซ้ายฆ่าซ้ายเลย
มึงฆ่าซ้ายแล้วจะได้ฆ่าขวาด้วย
ถูก
แวนมึงขวาเลยแวน
ซ้ายไอ้ขวาหมดขวาหมดพี่ต้องได้สักตัวสองตัวว่ะพี่แบงค์ ถ้าพี่ไปขนาดนั้นแล้ว
ได้แม่งไม่ใจเย็นแม่งใจเย็นค่อยๆค่อยๆ
อยู่ในห้องน้ำเลยเหรอ
อยู่ในห้องน้ำอยู่ในห้องน้ำ
เออห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
โอ้โหชิบหายละ ชิบหายละสวย
แล้วอยู่ในห้องน้ำปะ
ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ ห้องน้ำ
อุ้ยเหี้ย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ตัวท้าย
ห้องน้ำ
หน้ามึงเลยหน้ามึงเลยตัวท้าย
แบนห้องน้ำ
เฮ้ยไอ้แบงค์
เอาว่าไงเพื่อน
ตายดิ
นี่แบบผมมาแบบผมมา
ให้แบบหนึ่งหนึ่ง
ว่าไม่น่าละ
ไม่ แวนมึงห้ามยิงมึงห้ามยิง มึงห้ามด้วยระเบิด
เฮ้ย
โอ้โหต่อช้าไปตอนนี้
โอ้โหไม่ทันแล้วพี่
ไม่ทันอดไปลิส้
โอ ย
เอ้า
อด
เฮ้ยพี่มาเปลี่ยนตอนนี้เหรอ
เฮ้ยจะโวยวายอะไรพี่อะไรอ่ะ
มันไม่ได้ผมไม่ได้ว่าวอนหรอกพี่มาเปลี่ยนตอนนี้โอ้โหผมยิงตัวสุดท้ายอ่ะผมก็แล้วแบบผมพูดไม่ทันอ่ะผมทำอะไรไม่ทันแล้วเมื่อกี้
คุณเข้ามาตั้งใจเล่นตั้งใจเล่นตั้งใจเล่นจัดอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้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 
เฮ้ยกูไปละเพื่อนเจอกัน
ใช่เอ้ยเอาเดี๋ยวพึ่งดิสรุปไอ้อาคุณสรุปมึงชอบคุณยูสุเปล่า
ไปแล้ว
ไม่บอกไปในเกมแล้วบอกได้ครั้งเดียว
ไปถามนี่ก็ยังอยู่ในเกมอยู่เอ้าอาคุณมึงชอบคุณยูสุเปล่าวะ
นี่ก็อยู่ในเกมไง